สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี เปิ้ลเมืองราชทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ำคืนวันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า ค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐดาวโจนส์ค่ะ หุ้นสามรัฐดาวโจนส์คืนนี้เราไปเริ่มกันที่หุ้นอังกฤษค่ะ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดเปิลให้รูดเบิ้ลค่ะ แอดเปิลให้รูดเบิ้ลค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ ห้าห้า ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ ห้าห้า ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นเยอรมันค่ะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดเปิลให้รูดเจ็ดค่ะ แอดเปิลให้รูดเจ็ดค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ เจ็ดห้า ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ เจ็ดห้า ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นรัสเซียค่ะ หุ้นรัสเซียคืนนี้แอดเปิลให้รูดเจ็ดค่ะ แอดเปิลให้รูดเจ็ดค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ เจ็ดแปด ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ เจ็ดแปด ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นดาวโจนส์ค่ะ หุ้นดาวโจนส์ประจำเช้าวันที่ แปด มิถุนายน สองห้าหกห้า ค่ะ แอดเปิลให้รูดแปดค่ะ แอดเปิลให้รูดแปดค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ แปดสอง ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ แปดสอง ค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น วี ไอ พี รอบโลกให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ เฟซบุ๊ก เปิ้ลเมืองราชค่ะ คืนนี้แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆ ปังๆ มีตังใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ